ป้าแดงจ้า
เจ้า
ช่วงนี้เยียะหยังเจ้า ช่วงโควิดเนี่ย อยู่บ้านอยู่จองเน่อ อย่าไปไหนนะ
ฮะ แล้วป้าแดงอุ๊ย ป้าแดง ป้าแดงก็จะมานั่งทอผ้า นั่งทอผ้า ไอ้ โอ้ย ไปตางใดอันนี้
อ๋อ อยู่คนเดียวเนาะ
เจ้า
ถ้าซื้อหวยก่อ วางนี่ซื้อหวยก่อ
หวยนี่บ่ได้ซื้อเจ้า เพราะว่าเงินมันหายากอะเจ้า
อ๋อ ช่วงนี้นะ
เงินหายาก มานั่งทอผ้าก็กุ้มไปเป๋นวันๆ นั่นแหละ
อ๋อ แล้วหลังๆ นี่เห็นปลูกผักอะ ป้าแดง
เจ้า ปลูกไอ้ผักกาด ปลูกผัก ปลูกผักแล้วก็แป๊กไปนะ ปลูกผักเนี่ยก็เอาไว้กิ๋นพ่องอย่างพ่องอะ
เจ้า
อันมันบ่ได้กิ๋นนะเจ้า ก็มี อ๋อ นะ เจ้า ไปตางใดไปกับเปิ้นก็บ่ได้
อ๋อ
โรคก็เยอะอะนะ
เจ้า ป้าแดงอายุเต้าใดละเจ้า
อายุได้ 61 62 เข้ามาละ
อ๋อ
ได้มานั่งทอผ้านะ กิ๋นต๊อบๆ แต๊บๆ ไป
อ๋อ ดีเนาะ
เจ้า เลี้ยงหลานแหมคนได้เลย
อ๋อ
หลานก็เฮียนหนังสือหนังหาอยู่นะ
เจ้า
เอ้ย ป้าแดงก็อีก
ฮ้อนก่อเนี่ย ฮ้อนก่อ
หลานกำลังหาจะขึ้น
อ๋อ ป้าแดงหูบ่ดี
เหรอ
เออ ว่าใดก่อ
หลานจะขึ้นปี 3 แล้ว แหมปี๋เดียวก็จะจบละ
อ๋อ
พ่อแม่ก็แตกแยกกั๋นหมด โอ้ย มีแต่ป้าแดงคนเดียวต่อเลี้ยงหลานต่อไปน่ะ
อ๋อ เจ้า
เจ้า ได้มานั่งกองกองฝ้าย บ่ฮู้จะไปตางใดแน่
ป้าแดงฮ้องเพลงหื้อฟังเหรอ
ป้าแดงฮ้องเพลงก็บ่จ้าง
มันฮ้อนเนาะ
ป้าแดงฮ้องเพลงก็บ่จ้างเจ้า ป้าแดงก็เฒ่าแล้ว ฮ้องก็บ่จ้างก็เปิ้นนี่
แล้วซื้อหวยถูกก่อเนี่ย ซื้อหวยถูกก่อ
ซื้อหวยมันมาออกตั๋วบนนี่ฮะ แต่ลุ่มบ่ได้สักกำ
อ๋อ
ไปซื้อ เจ้า ไอ้ 95 95 แล้วมันมาออกตั๋วบนนี่ฮะ
เออ
ไปซื้อรัฐบาลน่ะ
อ๋อ เจ้า
มาออกตั๋วบนนี่ฮะ ถ้ามันออกสองตั๋วล่างก็ได้กิ๋นนะ
อู้ตวยทำไปตวยนะ บ่วางมือแล้วเนาะป้าแดง
เจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้านักเจ้า
เจ้า